สวัสดีค่ะ กาแฟเป็นอีกเครื่องดื่มหนึ่งนะคะที่หลายๆคนชื่นชอบ แต่ความหวานจากครีมแล้วก็นมต่างๆเนี่ยอาจจะทำให้เพิ่มคอเลสเตอรอลได้ หลายๆคนก็เลยหลีกเลี่ยงความหวานจากตรงนั้นนะคะ มาทานเป็นกาแฟดำกัน ก็ใช้น้ำตาล แต่น้ำตาลก็อาจจะทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บได้อีกอะค่ะ ตอนนี้เราก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็นน้ำผึ้งนะคะ เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่หลายๆคนหันมาดื่มกันนะคะ สำหรับการชงนี้เราก็เริ่มต้นที่การชงกาแฟก่อนนะคะ ความหวาน เอ่อ ความเข้มข้นนะคะ ก็แล้วแต่เลือกนะคะ อย่างอันนี้เดี๋ยวส้มโอจะลองชงโดยประมาณช้อนครึ่งนะคะ ถ้าคนไหนต้องการเข้มกว่านี้ก็ ก็เติมมากกว่านี้ได้เลยค่ะ เราชงกาแฟออกมาก่อนนะคะ ก็ได้เป็นกาแฟนะคะ ใส่ในน้ำร้อนคน ส่วนน้ำผึ้งนะคะ ก็เพื่อรักษาคุณค่าของน้ำผึ้งให้คงเอาไว้นะคะ เราก็จะชงในน้ำอุณหภูมิห้องก่อนนะคะ ซึ่งน้ำผึ้งแท้เนี่ยจะเข้ากันได้ยากกับน้ำ เพราะฉะนั้นการใช้น้ำในอุณหภูมิห้องก็ในการชงก็จะช่วยได้นะคะ อันนี้ส้มโอเลือกสัดส่วนอยู่ที่ประมาณประมาณสองช้อนชานะคะ แต่ถ้าท่านไหนที่ต้องการความหวานมากขึ้นก็เพิ่มเติมได้ค่ะ เพื่อให้เข้ากันได้ดีนะคะ ก็จะทำการชงตรงนี้ก่อนนะคะโอเค หลังจากนั้นเราก็ค่อยเทรวมกันนะคะ สีเหมือนกาแฟดำทั่วไปค่ะ แต่ได้กลิ่นหอมแล้วก็ความหวานของน้ำผึ้งก็เป็นอีกรสชาติหนึ่งได้นะคะ คุณค่าของน้ำผึ้งนี้ก็อย่างที่ทราบกันเลยก็คือมีมากมายช่วยเจริญอาหารรักษาแผลในกระเพาะนะคะ แล้วก็เด็กๆทานนี่ก็ ช่วยทำให้เจริญอาหารได้ด้วยนะคะ หลับสบายด้วยนะคะ ทานน้ำผึ้ง โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ถึงแม้ว่าน้ำผึ้งจะมีคุณค่านะคะ แต่ว่าถ้าเราทานเยอะๆก็ไม่ดีเหมือนกัน ผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานนี้ทานก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้เลยก็ควรจะ ยกเว้นน่ะนะคะ แล้วก็วันหนึ่งไม่ควรจะทานเกิน วันละ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ แต่สำหรับคอกาแฟเนี่ย กาแฟน้ำผึ้งก็คงจะช่วยได้มากในเรื่องของคุณค่าที่เราไม่ต้องไปรับความหวานจากน้ำตาล ไม่ต้องมีคอเลสเตอรอลนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ลองทานทานดูได้นะคะ